ก็แทบเรียกได้ว่าเทวดาตกสวรรค์นะครับ ยมบาลขึ้นสวรรค์ วันนี้ก็มีเหรียญบางตัวอย่างเช่นบ้องนะครับ ก็ขึ้นไปแรงมากเลย เห็นจากโซ เดี๋ยวเราไปรับชมในรายละเอียดในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในกลุ่มของเหรียญมีมด้วยกัน ก็จะพูดถึงบองด้วยนะครับว่าดีไม่ดีนะครับ บองตอนนี้อยู่อันดับที่สองร้อยกว่าเนาะก็อาจจะขึ้น top สิบ นะครับ ซึ่ง top สิบ เนี่ย ด้วยอุปทานที่มันน้อยกว่าชิบะเนี่ย มันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่อาจจะศูนย์เหลือศูนย์สักสามตัวหรือสองตัวนะครับ เพราะว่าอุปทานของบองอ่ะมีแค่หลักประมาณสิบล้านเองนะนะครับ ซึ่งน้อยกว่าเยอะนะครับ ดังนั้นราคามันก็ไปได้นะครับ แล้วคงไปได้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องของ เอฟ ที เอ็กซ์ กับ โซ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์กระดาน OKX นะครับ ท่านใดสนใจนะ ผมก็แนะนำนะครับว่าลองเข้าไปใช้ดูนะครับ พวกค่าบริการอะไรพวกนี้มันถูกนะครับ ไอ้ค่าธรรมเนียมอะนะครับ มันถูก มันถูกกว่ากระดานแอปเหลือง ผมก็แนะนำประมาณนั้นนะครับ หรือจะเข้าไปใช้พวกเว็บสามก็ได้ หรือจะเก็บเหรียญต้นน้ำก็ได้นะครับ มี มีหลายตัวเลยที่แอปเหลืองไม่มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นกระดานอันดับสอง แล้วมัน มันปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดจะแบ่งมาทางกระดาน Binance กับกระดาน Bitget วันนี้นะครับเราก็มารับชมในข่าวของชิบะก่อนเขาตอนนี้นะครับ ชิบะใกล้ถึงประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านล้านชิปนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดสะสมจากวาฬนะครับ ก็เป็นวาฬมหึมาเลยนะครับ ก็มีการสะสมขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ราคาแล้วนะครับ ซึ่งเขาคาดว่าราคาเฉลี่ยเนี่ย ที่วาฬเก็บเราก็ขาดทุนกันอยู่คือประมาณ ศูนย์สี่ ตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ คือถ้าเกิดหลุดราคานี้ไปได้ ผมคิดว่าราคาน่าจะโอเคนะครับ เพราะว่าตอนนี้ชิปชิบะเรียมเนาะก็มีการทำธุรกรรมเนี่ยที่เยอะพอสมควรนะครับ อยู่ประมาณ สามจุดแปด ล้านรายการนะครับ กระเป๋าเงินมีประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับ แล้วก็ตัวของ SHIB burn มีจำนวนถึงประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบล็อกนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ มาข่าวที่สองด้วยกันนะครับ ข่าวนี้นะครับ เกี่ยวกับการพุ่งของ SHIBA INU นะครับ การเผา SHIBA INU ร้อยล้านตัวนะครับ เผาไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่ายังไม่เยอะนะครับ ยังไม่ได้คับคั่ง แล้วก็ราคาวันนี้ที่ขึ้นไปได้เนี่ย ส่วนหนึ่งผมคิดว่ามาจากวาฬเพียงไม่กี่ตัวนะครับ ที่ปั่นราคาขึ้นไปนะครับ ก็ชิบะก็มีการเผาโดยประมาณประมาณนี้แหละนะนะครับ ผมขอไม่เจาะรายละเอียดละกันนะครับ ถ้าเกิดจะเจาะรายละเอียด detail จริงๆ คือ ต้องเผาวันละแสนเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยนะครับ ผม ผมถึงจะลงรายละเอียดข่าว ตอนนี้คือเราไม่รู้อะนะครับว่า ว่าเปอร์เซ็นต์เนี้ยนะครับ คือไม่จำเป็นต้องรู้อะนะ ว่าเปอร์เซ็นต์เนี้ยมันจะทำให้ราคาชิบะมันขึ้นนะครับ มันวัดไม่ได้นะครับ มันต้องหลักหมื่นเปอร์เซ็นต์หรือหลักแสนเปอร์เซ็นต์ถึงจะเอาของ Dogecoin ด้วยกันนะครับ อันนี้เป็น Chat จี พี ที นะครับ Dogecoin ก็มีความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็สีเขียว โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาราคาของมีมคอยตัวนี้นะครับ ก็ Dogecoin เนี่ยก็ส่งสัญญาณแนวโน้มนะ ที่จะทะลุออกเป็นรูปสามเหลี่ยมในขาลงหลายปีนะครับ ในแผนภูมิรายสัปดาห์นะครับ เขาบอกว่าข่าวล่าสุดเรื่องของ Finboard เนี่ย เรื่องของ ChatGPT แล้วก็เครื่องมือเนี่ย เขาก็เชื่อมั่นนะครับว่าตลาดจะทิ้ง ฉะนั้นในวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย Doge อาจจะยืนอยู่จุดนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งไอตัวของ เอ ไอ เนี่ยมีการวิเคราะห์ราคาของ Doge นะครับว่าอาจจะมีการขยับราคาไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ก็ได้ หรือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์นะครับ เขาก็คาดการไว้ว่าในช่วงภายในต้นปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ตอนนี้ Doge อยู่ราคาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด อะนะนะครับ เข้า ศูนย์จุดแปด แล้วก็ไม่รู้ว่า ChatGPT หรือ เอ ไอ เนี่ย ตัวนี้มันจะถูกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูด้วยกันแต่ส่วนตัวผมเนี่ย น่าจะไม่เกินเดือนมกราเนี่ย ถ้าเกิดตลาดมันยังไปได้อยู่เนี่ย Doge ยังไงก็เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมข่าวต่อไปด้วยกัน มารับชมในข่าวต่อไปด้วยกัน อันนี้เป็นข่าวของ FLOKI นะครับ เนื่องจาก ที วี แอล เนี่ยพุ่งทะยานถึง แปดสิบจุดสอง ล้านดอลลาร์นะครับ ในช่วงประมาณเดือนตุลาก็มีการเปิดโปรเจกต์ของ FlokiFi นะครับ ประมาณวันที่ สิบสี่ สิบห้า เนี่ยแหละนะครับ ก็มีการเปิดโปรเจกต์ของ FlokiFi ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ อ่ายอดเนี่ยมีการเพิ่มขึ้น แปดสิบจุดสอง ล้านดอลลาร์จาก เจ็ดสิบสองจุดแปด ล้านดอลลาร์นะครับ เพราะว่าตอนแรก ที วี แอล เนี่ย มันยังไม่มีระบบของ ไอ้ เด็กซ์ นะครับ หรือระบบของ DeFi ของเขาเองนะครับ ก็ใช้เรื่องของ Valhalla เนี่ย นะครับ กับตัวของ พาร์ทเนอร์ ต่างๆเนี่ยเป็น เป็นบันไดนะครับ ที่จะทำให้ ที วี แอล เนี่ยเติบโต แต่พอมี Valhalla นะครับ บวกกับไอ้ FlokiFi ด้วย ก็เลยทำให้ตัวของ Floki เติบโตขึ้น อีกหน่อยนะครับ Floki ก็จะสามารถขึ้นไปแข่งได้กับตัวของ ของชิบะนะครับ แล้วก็ตัวของ Dogecoin แน่ แต่คงอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เกี่ยวกับ Floki เดี๋ยวเราไปรับชมข่าวของ PEPE ด้วยกัน PEPE นะครับ ใน Twitter ก็มีคนกล่าวนะครับ อ่า เป็นรูป PEPE แล้วก็ถือรูปแท่งเทียนอันใหญ่นะครับ ก็ มีการโพสต์ไว้วันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม ใน X นะครับ แอปตัวนี้ ซึ่ง PEPE ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ โดยประมาณ ก็เป็นตัวบอกส่งสัญญาณว่า PEPE อาจจะถูกกล่าวใน ระยะเวลาอันใกล้ๆนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผม จะมีอยู่สองตัวนี้แหละ Bonk กับ PEPE นะครับ จะถูกกล่าว เนาะ เพราะว่า เพราะว่าไอตัวของ PEPE เนี่ยมีวาฬคือ BlackRock มีด้วยนะครับ นอกจากอีลอน มัสก์แล้วยังมีวาฬ BlackRock อยู่ ผมเคยทำข่าวนี้แล้วนะครับ แล้วก็ Bonk ก็จะมีของแซม คุณก็ดูแล้วกันน่ะ ว่าโซไปถึง หกสิบสอง ดอลลาร์แล้วนะ ที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะ นะครับ ฉะนั้น Bonk จะไปได้อีกแน่นอน แล้วก็ใครจะเข้าไปซื้อตอน เหรียญมันดังแล้วคงไม่ทันแล้วนะครับ ผมบอกไว้ประมาณนั้นแหละนะครับ เพราะว่าผมก็บอกหลายคนไปแล้วนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ได้สนใจ บอกจะซื้อวันนู้นวันนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ทุกวันมีค่าหมดนะครับสำหรับการขึ้นราคาของโซนะครับ ก็เป็นสัญญาณของบองรวมถึง PEPE ด้วย อ่านะครับ เนื่องจากว่าตัวของ APT หรือ Aptos นะครับ คาดว่าจะมีความผันผวนในไม่ช้า นะครับ Aptos ก็อยู่ในเครือข่ายของโซกับ Bonk เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ เอฟ ที ที ด้วยนะครับ เหรียญเนี่ย ก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่จะราคาขึ้นไปได้ เพราะว่า Aptos จะมีโปรเจกต์ที่จะร่วมกับทางสหรัฐอเมริกา นะครับ จะเป็นตัวของโปรเจกต์ของทางของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับเรื่องของ ซี บี ดี ซี นะครับ ฉะนั้น APT เนี่ยอยู่ในเครือข่ายของ Solana ด้วยมั้งนะครับ เพราะว่ามันเกิดมาจากแซม เขาคาดว่างั้นนะ นะครับ เพราะว่าตั้งแต่มัน มันกำเนิดมาเนี่ยนะครับ มันเข้ากระดาน Coinbase แล้วก็กระดาน Binance เลย White Paper ยังไม่เสร็จนะครับ มีคนผลักดันเข้ามาได้ แปลว่าต้องใหญ่พอสมควรนะครับ อย่างนั้นตอนนี้ระดับของ APT อยู่ที่ หกจุดสองสอง ดอลลาร์นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ APT เนี่ยจำนวนประมาณ ยี่สิบสี่จุดแปดสี่ ล้านโทเค็นจะถูกปลดล็อกออกมานะครับ แล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วมก็อาจจะขึ้นไปถึงประมาณ แปด ดอลลาร์ก็ได้นะครับ ในวันที่ สิบแปด ตุลาก็เคยมีการระบุเอาไว้นะครับ ว่า APT หรือ Aptos ก็มีการเติบโตมากขึ้นนะครับ และในในวันอาทิตย์คือวันพรุ่งนี้นะครับ หรือวันจันทร์ APT ก็ประมาณ ยี่สิบสี่จุดสี่แปด ล้านโทเค็นนะครับ มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสามห้า ล้านดอลลาร์ ก็จะถูกปลดล็อกออกมานะครับ ก็เตรียมตัวแล้วกันว่าความผันผวนจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ และอาจจะทำให้ราคาของ APT ไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพอจะรู้นะครับว่าใคร back up อยู่เบื้องหลังนะครับ อย่างน้อยก็เป็นอเมริกาแหละ ถ้าเกิดคุณจะไว้ใจนะนะครับ ว่าคุณจะลงทุนกับ APT ฉะนั้นกราฟ day ของ APT นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ แปด แปด ดอลลาร์นะครับ ที่จะต้องไปให้ได้ แล้วก็อาจจะสูงกว่า เก้า ดอลลาร์ในอนาคตนะครับ ก็อย่าลืมรับชมกันแล้วกันนะครับ ในช่วงนี้ผมก็ว่าหลายเหรียญเนี่ยก็ก็ราคากำลังจะไปได้ดีเลยนะครับ ก็การปลดล็อกการนี้มีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังด้วย ฉะนั้นผมว่าราคายังไงก็ไปนะครับ APT เนี่ย โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีกลุ่มชิบะ PEPE Dogecoin นะครับ แล้วก็ FLOKI นะครับ ก็สามารถที่จะติดตามได้นะ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ด้วย ผมฝากกระดาน OKX ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกระดานที่จะกระจายความเสี่ยงของการลงทุนของคุณละกัน แล้วก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า PEPE และ FLOKI จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้